การเพิ่มแถวและคอลัมน์ในตาราง หนึ่ง ให้เราคลิกเมาส์ในช่องตารางเพื่อใช้เป็นช่องอ้างอิงนะคะ สอง สอง ให้เราคลิกคำสั่งสำหรับการแทรกแถวหรือคอลัมน์นะคะ แทรกด้านล่าง แทรกด้านซ้าย แทรกด้านขวานะคะ ในที่นี้เราจะแทรกด้านล่างนะคะ เมื่อเราเลือกได้แล้วให้เราคลิก แถวหรือคอลัมน์ก็จะแทรกทางด้านล่างให้เรานะคะ หรือถ้าเราต้องการแทรกด้านขวา ให้เราเอาเมาส์ไปคลิก เพื่อใช้เป็นช่องอ้างอิงนะคะ แล้วให้เราไปคลิกแทรกด้านขวานะคะ เมื่อเราคลิก แถวหรือคอลัมน์ก็จะแทรกมาทางด้านขวานะคะ เมื่อเราต้องการแทรกทางด้านซ้ายให้เรามาคลิก เลือกช่องเพื่อเป็นช่องอ้างอิงนะคะ เมื่อเราคลิกแทรกด้านซ้าย แถวหรือคอลัมน์ก็จะแทรกมาทางด้านซ้ายให้เรานะคะ